นี้พามาชำกิ่งตอนชะอมไร้หนามนะคะ เป็นชะอมที่ปลูกไว้ข้างบ้านนะคะ การตอนนะคะ เป็นการตอนในหน้าฝนนะคะ รากก็เลยไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่นะคะ แต่ก็มีรากโผล่ออกมาให้เห็นแล้วนะคะ ซึ่งวันนี้เราก็จะมาชำกิ่งที่ตอนได้นะคะ วัสดุที่เราใช้ชำนะคะ ก็จะมีดินมะพร้าวสับ แกลบหมัก ใบก้ามปูหมักนะคะ ผสมกันอย่างละ 1 ส่วนนะคะ อัตราส่วน 1 ต่อ 1 นะคะ ภาชนะที่เราจะใช้ชำในวันนี้นะคะ ก็เป็นขวดนมนะคะ เป็นวัสดุเหลือใช้นะคะ แล้วก็การชำนะคะ เราก็จะเจาะรูนะคะ เพื่อระบายน้ำนะคะ การแกะตุ้มตอนนะคะ ต้องใช้ความพยายามนิดนึงนะคะ เพื่อไม่ให้ตุ้มตอนกระทบกระเทือนนะคะ เพื่อไม่ให้รากขาดนะคะ ค่อยๆแกะนะคะ ตุ้มตอนก็จะได้ประมาณนี้นะคะ รากก็จะมีประมาณนี้ค่ะ สวยๆเลยค่ะสำหรับตุ้มตอนของกิ่งชะอมนะคะ ใส่วัสดุชำลงไปนะคะ หลังจากที่เราใส่วัสดุชำลงไปนะคะ ก็กดรอบๆกระถางนะคะ เพื่อไม่ให้โดนตุ้มตอนนะคะ และอีกอย่างก็คือจะดามด้วยไม้เพื่อกันกิ่งโยกนะคะ ประมาณนี้ค่ะ แล้วก็จะผูกด้วยเชือกนะคะ ก็จะได้ประมาณนี้นะคะ จากนั้นเราก็จะนำไปตั้งไว้ในที่ร่มนะคะ เราให้มีรากทะลุกระถางนะคะ เราถึงจะนำไปรับแสงได้นะคะ ค่ะ ก็เป็นการชำกิ่งชะอมง่ายๆนะคะ จากนั้นก็รอลงปลูกได้เลยนะคะ ค่ะ และนี่ก็เป็นต้นชะอมไร้หนามนะคะ ที่เราเพิ่งตัดแต่งกิ่งไปนะคะ ตอนนี้ก็กำลังแตกยอดขึ้นมาใหม่นะคะ ปลูกได้ประมาณ 3-4 ปีแล้วนะคะต้นนี้ เป็นชะอมไร้หนามยอดอวบๆแบบนี้กันเลยนะคะ สวัสดีค่ะ